ต้องขอทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนั้นครูอภินันท์จะไม่เฉลยให้ 100% เหมือนกับ ท่านอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ นั่นก็เพราะว่า เจตจำนงของกระผมในการนำแบบฝึกหัดมาเฉลยนั้นเพื่อต้องการที่จะให้นักเรียน ได้เกิดความรู้ด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงเห็นการเฉลยแบบฝึกหัดก็ลอกอย่างเดียวแล้วก็ ไม่ฟังเลยนะครับไม่ได้เปิดคลิปดู มาถึงเปิดเห็นภาพนะครับว่าข้อหนึ่งตอบอะไรก็ลอกลงไปเลยโดยที่ไม่เกิดความรู้อะไรเลยนะครับถ้าทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นต้อง ขอทำความเข้าใจด้วยนะครับ อย่าให้เหมือนกับนักเรียนบางคนนะครับนะที่เขียนคอมเมนต์เข้ามา ตำหนิครูโดยการพูดคำหยาบนะครับนะ พูดถึงบุพการีของคุณครูเลยว่าฮั่นเถอะแต่ไม่สามารถนำมาพูดออกอากาศได้ เสียชื่อโรงเรียนมากนะครับนะลูกเข้ามาคอมเมนต์กับคุณครูแบบนี้นะครับนะ คุณครูไม่ต้องพูดก็แล้วกันนะครับว่า คอมเมนต์ว่าอะไรคือ กล่าวถึงบุพการีของคุณครูเลยนะครับบอกว่ามาเฉลยยังไงทำไมอย่างนี้ ก็คือคุณครูไม่เฉลยให้หมดตามที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนต้องขอทำความเข้าใจด้วยนะครับแต่คุณครูจะบอกให้หมดนะครับเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะครับว่าคุณครูบอกแบบไหน คุณครูไม่ใจร้ายนะครับนะ สวัสดีนะครับคุณครูจากคุณจักรินนะครับคงแก้วบอกว่าสวัสดีครับครูอภินันท์ กลับมาสอนมศวด่วนครับ <laughs> น่าจะเป็นนักเรียนที่โรงเรียน มัธยมแห่งหนึ่งที่คุณครูเคยสอนนะครับนะ ไม่เป็นไรครับคุณครูไม่มีบุญบารมีพอในการที่จะเป็นคุณครูได้นานนะครับนะทั้งๆที่ชีวิตนี้เคยคิดไว้ว่าอยากจะเป็นคุณครูตั้งแต่สมัยยังไม่เรียนจบปริญญาตรีนะครับกับผมเป็นคนแรกเลยนะครับที่ถือหนังสือสอบบรรจุครูตอนสมัยเรียนอยู่ปี 4นะครับกับผมท่องกับผมอ่านหมดทั้งเล่มเลยนะ แต่ว่าชีวิตมันผกผันนะครับไม่ได้สอบเป็น ข้าราชการครูกลับไปเป็นพนักงานธนาคารเสีย20 ปีโอเคครับไม่ออกนอกเรื่องนะครับเข้าในเรื่องเลย โอเคครับ New Say Hello 3 หน้าหนึ่งนะครับเข้าในเนื้อหาก่อนที่จะเข้าในเนื้อหานั้นมาดู หน้าปกหนังสือกันก่อนนะครับนี่คือหน้าปกหนังสือนะครับ ชื่อหนังสือว่า New Say Hello 3 นักเรียนคงจะแปลออกแล้วนะครับนะตั้งแต่ป .1 New แปลว่าใหม่ Say แปลว่าบอกแปลว่าพูดแปลว่ากล่าว Hello เป็นคำทักทายชนิดหนึ่งนะครับน่าจะหมายถึงคำว่าสวัสดีใน หมายถึงในภาษาไทยนะ3ก็คือเล่มที่3สำหรับป .3 แล้วก็ตรงนี้คือ workbook นะครับแปลว่าแบบฝึกหัด บทที่จะเรียนนะครับในแบบฝึกหัดนี้ก็ บทที่1นะ content ตรงนี้แปลว่าสารบัญนะครับ บทที่ 1 ก็คือ my school โรงเรียนของฉัน unit ที่ 2 ก็ at school ที่โรงเรียน unit ที่ 3 our food อาหารของพวกเรา unit ที่ 4 daily routine กิจวัตรประจำวัน unit ที่ 5 good health สุขภาพดี unit ที่ 6 our weekend วันหยุดสุดสัปดาห์ของพวกเรา unit ที่ 7 at the zoo ที่สวนสัตว์ นะครับ ก็จะเรียน 7 บทนะครับ เหมือนกับหนังสือเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูไม่เขียนคำแปลให้นะครับ เพราะในหนังสือเรียนได้เขียนไว้แล้วนะครับ อ่ะมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลย ในเนื้อเรื่องนะครับปลาโลมาพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า let's do exercise ประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับ เป็นประโยคที่มีความสลับซับซ้อนอยู่ในประโยคมากมายนะครับนะ เพราะฉะนั้นตามตัวอักษรวิ่งด้านบนนะครับ คุณครูอภินันท์สไตล์การสอนแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ประโยคนี้อ่านว่า let's do exercise let's นะครับ ย่อมาจาก let us let นะครับ แปลว่าอนุญาต us นะครับ แปลว่าพวกเราทั้งหลาย let's นะครับ ย่อมาจาก let us แปลว่าพวกเรามาจุดๆๆกันเถอะ มาจุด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 ในที่นี้คือเอาคำกริยานั้นๆแปลลงไปในประโยคนี้คำกริยาคือ do แปลว่าทำ เพราะฉะนั้น let's do exercise exercise แปลว่าแบบฝึกหัดนะครับ ไม่ได้แปลว่ากิจไม่ได้แปลว่าออกกำลังกายนะครับนะประโยคนี้ ก็เลยแปลว่าพวกเรามาทำแบบฝึกหัดกันเถอะ โอเคไหมครับ ไปต่อครับผม เพราะฉะนั้นเรามาเข้าในบทที่ 1 กันเลยนะครับ มาทำแบบฝึกหัดกัน บทที่ 1 นี้นะครับ เดี๋ยวนะครับทำภาพให้เหมาะหน่อย Unit 1 หรือว่า Unit ที่ 1 นะครับ บทที่ 1 My School โรงเรียนของฉัน คำสั่งที่ 1 Look ให้ดู Listen ให้ฟัง and และ check check แปลว่าตรวจสอบนะครับ หรือภาษาไทยทับศัพท์ก็ได้ ให้ตรวจสอบว่า true or false ว่าถูกหรือผิดนะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็มีคลิปเสียงนะครับ นักเรียนมาฟังคลิปเสียงก่อนนะครับว่าถูกหรือผิดนะครับ โดยมีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 โดยให้นักเรียนดูภาพประกอบนะครับ ก่อนที่จะฟังเสียงคุณครูจะอธิบายภาพก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นตัวเล็กๆนะครับ เขียนว่า classroom แปลว่าห้องเรียน ตรงนี้เขียนว่า computer room แปลว่าห้องคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เขียนว่า library แปลว่าห้องสมุด ตรงนี้นะครับเขียนว่า music room นะครับ ก็แปลว่าห้องดนตรี ป้ายนี้นะครับเขียนว่า rest room แปลว่าห้องน้ำ และก็ป้ายนี้นะครับคือ playground แปลว่าสนามเด็กเล่น เพราะฉะนั้นนักเรียนลองฟังคลิปเสียงนะครับ แล้วก็มาตอบว่าถูกหรือผิด หรือจริงหรือเท็จนะครับนะ อ่ะหนึ่งสองสามฟังคลิปเสียงดูนะครับ โปรแกรมจะ running นิดหนึ่งนะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะครับผม ไม่สามารถเริ่มการเล่นเสียงได้เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
CD Script 4 for Workbook. Activity 1. Look, listen, and check. True or false? Number 1. The music room is next to the restroom. Number 2. The computer room is next to the classroom. Number 3. The library is near the playground. Number 4. The classroom is near the music room. Number 5. The computer room is next to the playground.
โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนฉากนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าภาพ ชายทะเลจะบัง ข้อความนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภาพชายทะเลคุณครูจะขยับที่จากคลิปเสียงเมื่อกี้นะครับ พูดว่า the music room is next to the restroom เพราะฉะนั้นนักเรียนทราบแล้วนะครับว่า music room แปลว่า อะไร restroom แปลว่าอะไรนะครับ restroom แปลว่าห้องน้ำนะครับ music room แปลว่าห้องดนตรี next to นะครับ next to แปลได้สองอย่าง คือแปลว่า ติดกัน หรือแปลว่าถัดไปนะครับนะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่าห้องดนตรีอยู่ติดกัน หรือว่าอยู่ติดกับห้องน้ำนี่ห้องดนตรีนะครับ อยู่ติดกับห้องน้ำใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ false นะครับ false นะครับ คือผิดนะครับ ไม่ถูกต้อง หรือนักเรียนเขียนคำว่า F ลงไปก็ได้ นี่แหละครับนะการเฉลยของคุณครูอภินันท์จะเป็นแบบนี้ แต่คุณครูจะไม่เขียน F ให้นะครับ นี่แหละครับ บอกแล้วว่าคุณครูบอกละเอียดนะครับ แต่คุณครูไม่เขียนให้นั่นก็เพราะว่าอยากให้นักเรียนฟังนะครับ แล้วก็จะได้ความรู้ แต่ถ้าคุณครูเขียนให้เลยว่าผิดนะครับ นักเรียนเข้ามาถึงปั๊บเปิดคลิปเสียงปั๊บเห็นว่าผิดก็นี้ก็กาผิดเลย โดยที่ไม่ได้ฟังและก็ไม่เกิดความรู้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณครูไม่ใจร้ายนะครับ คุณครูใจดีนะครับนะแหมยอตัวเองนิดหนึ่งข้อที่2นะครับ The computer room is next to the classroom. Computer room ก็ห้องคอมนะครับ next to ก็แปลเหมือนเดิมนะครับ แปลว่าอยู่ติดกันหรือว่าอยู่ถัดไปจากห้องเรียนนะครับ นี่ห้องเรียนนะครับผม นี่ห้องคอมพิวเตอร์ อยู่ถัดไปใช่ไหมครับ อยู่ถัดไปใช่เลยครับนะข้อนี้ตอบถูกนะครับ T นะครับ ใส่ตัว T คือคำว่า true นะครับผมเอาข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 The library is near the playground. Library ก็คือห้องอะไรครับ ห้องสมุด near นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใกล้ ห้องสมุดใกล้กับสนามเด็กเล่นไหมครับ นี่ห้องสมุดบริเวณห้องสมุดนี่ยาวถึงนี่เลยนะครับนะ นี่สนามเด็กเล่นก็เหมือนกันนะครับ สนามเด็กเล่นนี่อย่างนี้เลยนะครับนะเนี่ยพื้นที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ติดกันถูกต้องนะครับข้อ 3 ตอบ T นะครับ true นี่นะครับ ตอบตรงนี้เลยนะครับให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ true ข้อที่1 false นะครับ ข้อที่ 2 true ข้อที่ 3 true ข้อที่ 4 นะครับ The classroom ห้องเรียน is near อยู่ใกล้กับ music room the music room ห้องดนตรี ห้องดนตรีกับห้องเรียนนะครับ อยู่ใกล้กันหรืออยู่ติดกัน ก็ข้อที่ 4 ตอบ true ตรงนี้นะครับ คุณครูไม่ขีดให้นะ เพราะด้วยเหตุผลดังกล่าว เดี๋ยวนักเรียนเข้ามาลอกก็จะไม่ได้ความรู้ แต่ถ้าคนฟังทั้งหมดก็จะรู้ว่าคุณครูเฉลยให้ข้อไหนนะครับ ข้อสุดท้ายนะข้อที่ 5 The computer room ก็คือห้องคอมนะครับ is next to อยู่ถัดไปหรืออยู่ติดกันกับ playground กับสนามเด็กเล่น นี่นะครับ สนามเด็กเล่นยาวมาถึงห้องคอมเลย เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 นี้ก็ true เหมือนกันนะครับ โอเคเข้าใจละเอียดนะครับผมเป็นอันว่า จบนะครับนะ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะภาพคุณครูจะบังอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวทำให้เล็กนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเค จบหน้าที่1ครับ ไปหน้าที่2ต่อเลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.